สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับช่างเก่งบรบือนะครับวันนี้ก็ ทดสอบก่อนส่งเหมือนเดิมนะครับ คันซ้ายมือนี่เป็นโครงเกียร์ลุงเพชรนะครับเครื่อง เก้าจุดห้า แรงนะครับ คันขวามือนี่เป็นทะเลทองนะครับรุ่นเก่านะครับเกียร์ชักนะครับ เก้าจุดห้า แรงเหมือนกันนะครับผม แต่ว่าคันซ้ายมือนี่น่าจะ <laughs> เครื่องโทรมพอสมควรนะครับ สตาร์ทติดยากนะครับ ตอนเช้านี่ แบตเตอรี่ยังเกือบหมดนะครับกว่าจะติดนะครับ คันขวานี่เป็น เกียร์ทะเลทองนะครับแต่ว่าเครื่องก็ยังฟิตปึงปังอยู่นะครับยังโอเคอยู่ยังแรงอยู่นะครับ เขา
เข้าเกียร์สองมีแต่จะยกล้อเลยตอนนี้
ทะ ทะเลทองนี่เขา ผมว่ามันโอเคนะครับเกียร์หนึ่งนะครับช้านะครับแต่แรงนะครับได้ความแรงนะครับ
เกียร์สองยกล้อนะ
อ่า
ขนลุกเลย
ก็ สองคันนี้เดี๋ยวมี หลังจากทดสอบก็เดี๋ยวแจ้งกำหนดส่งไปนะครับผม แต่ว่าคันซ้ายนู้นยังไม่ได้ทำขอบล้อสีส้มนะครับคันขวานี่ก็คือพร้อมส่งนะครับก็คือไถเสร็จวันนี้นะครับล้างแล้วก็อาจจะแจ้งล่วงหน้า ส่งได้เลยนะครับ คันที่เห็นอยู่ในกล้องนี้ก็คือ มี หัวหมูนะครับติดเข้ามาแล้วก็จะมี อะแดปเตอร์ข้อต่อนะครับใส่ไอตัว ล้อเหล็กนะครับนี่นะครับล้อเหล็กนะครับ ก็เดี๋ยวเรา ดูผานสามใบนี้แล้วก็เดี๋ยวใส่หัวหมูต่อนะครับ ก็เดี๋ยวทดสอบกันก่อนนะครับก่อนส่งนะครับประจำนะครับ ทุกคันนะครับทดสอบก่อนส่งนะครับแล้วก็ตอนไปส่งก็เทรนให้ลูกค้าเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ก็ได้ชัยนิคมฟาร์มนะครับ นักขับนะครับ จากร้านช่างเก่งบรบือนะครับ อาจจะว่าเป็นมือหนึ่งของร้านนะครับ วันนี้ สละเวลานะครับวัวยี่สิบตัวนะครับสละเวลานะครับ มาทดสอบไถให้นะครับ
ปฏิเสธเซิงด้วยครับวันนี้ จากการเซิงมันยัง
อันนี้ทลาย ร่องมันก่อนนะครับมันเป็นร่องตรงกลางนะครับ ตอนนี้รถไถคว่ำร่องอยู่นะครับ ก็คือไถร่องทิ้งไปก่อนนะครับ ขี้เมาไม่โดนดินด้วยนะครับเพราะว่าไถร่องไปก่อนเราบังคับล้อหน้า ครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เนี่ยมันเป็นร่องมันนะครับ นี่ครับ ไม่รู้ว่าจะดูออกกันหรือเปล่านะครับ เออนี่ปกติเนาะ แต่ว่าขี้เมามันจะไม่โดนเพราะว่าไอ้สองใบหน้ามันจะกินดินเยอะกว่า เยอะกว่าใบสุดท้ายนะครับ ฮะ ยังก่อ ป้า
ลุกไหม
ว่าดับดอกว่าดับดอก
พี่โอไหม
ปรับแล้ว
มันก็เป็น
นี่นะครับวิธีการใส่หัวหมูนะครับมันจะมีตัวอุปกรณ์นี่นะครับนี่นะครับแยกต่างหากนะครับก็ใส่ถอดผานแล้วก็ใส่สลัก นะครับออกนะครับแล้วก็ใส่แขนกลางนะครับ อันนี้นะครับเป็นชุดเป็นชุดของมันนะครับเอาง่ายๆชุดใส่หัวหมูนะครับถ้าเรามีหัวหมูอยู่แล้วที่บ้านนะครับ เราต้องการจะ ใช้กับรถไถดัดแปลงนะครับเราก็ซื้อไอ้ตัวนี้ไปนะครับ ไอ้ตัวนี้ไปนะครับแล้วก็ใส่ แบบนี้เลยนะครับมันจะมีสลักใส่ไอ้ตัวนี้มันจะเป็นตัวประคองนะครับเวลาเรายกนะครับจะให้มันไม่แกว่งซ้ายแกว่งขวานะครับ ก็มีแค่นี้นะครับแล้วก็ไอ้ตัวนี้ก็ปรับได้ปกติ ไอ้ตัวนี้ก็ปรับได้ปกติ นะครับผม ก็มีแค่นี้ครับเดี๋ยวค่อยมาทดสอบกันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ หัวหมูนะครับ มาทดสอบกันต่อนะครับกับผานหัวหมูนะครับร่องมันนะครับ นี่นะครับ ทะเลทองนะครับคันนี้นะครับ ตื้นลึกซ้ายขวาปรับได้หมดนะครับ มีตัวต่อนะครับ โอ้เดินเดินไม่ทันนะครับต้องวิ่งครับ โอ้ถ้ากล้องสั่นก็ขออภัยนะครับ ผมเดินไม่ทันนะครับทะเลทองนะครับ เก้าจุดห้า แรงนะครับ ซ้ายซ้ายออกซ้ายเลย ซ้าย ซ้ายไปเลย ตรงป้ายยานะ เออไปเลยเอาหกหกละ ได้ไม่ได้เดี๋ยวเพิ่นก็บอกเขาเองดอก ไปเลย นี่นะครับ ร่องมันนะครับ ตอนนี้แค่ห้าโมงกว่านะครับแต่มืดแล้วนะครับ มืดแล้ว มันอาจจะย้อนแสงนะครับบางช่วงนะครับ อ๋อผมเดินเร็วนะครับ ถ้ากล้องสั่นก็ขออภัยด้วย ตอนนี้ปล่อยมือแล้วนะครับ ก็ถือว่าเร็วอยู่นะครับทำงาน ขนาดเกียร์หนึ่งของทะเลทองนะครับ ถ้าเป็นบิ๊กจิ๋วนี่โอ้น่าจะจวดจ้าน อ่าลองร่องต่อไปนะครับอันนี้ร่องแรกนะครับ ลองร่องต่อไป นี่นะมันจะแหงนขึ้นมานะครับปกตินะครับมันจะ
ถ้ามันลงร่องเดิมอ่ะ
นี่นะมันจะแหงนขึ้นมาหน่อย
เราต้องขยับเข้ามาอีกหน่อยไหม มันมันจะกินร่องเดิมหน่อย
ติ๊กติ๊กขยับเข้ามามันกินร่องเก้าเบอร์สิบเก้าวะ
ต้องให้ต้องขยับ มันมันกินร่องเดิมถ้าเราวิ่งรอบสองนะ
เบอร์สิบเก้าเบอร์สิบเก้า
ขยับเข้า
นี่นะครับมันตรงล้อพอดีนะครับ พอมันตรงล้อมันจะกินร่องเดิมนะครับเดี๋ยวขยับมาซ้ายหน่อย
เราขยับมาสุดหนึ่ง ติดป่ะ เออเออเออจากต้องเดิมตรงกลางแล้วมันตรงอยู่ตรงกลาง
อ๋อถอดสลักออกก่อนก็ได้ตีก็ยังไง
มัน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 ขึ้นอยู่ตรงกลาง
อ่ะ
ประมาณนั้นที่เขาไป คือจังมัน
เออเออนี่นะครับ
ไอ้นั่นเขาปกติ
เราถอดออกก่อนได้นะครับแล้วก็ย้ายมานะครับมันก็ย้ายได้นะครับ
ส่วนต่อมามันมันอยู่ที่ร่องนี่
จะเอาไปตรงไหนก็ได้นะครับ อืม
มันอยู่ตามเรื่องนี้ ตรงตามที่บอก คือการกินนะจริงแล้ว คือว่า การที่เราทางปุ๊บ เดินตามห้อง เออ เขาต้องอยู่ตรงตาม ร่องไอ้ล้อรถเนี่ยทุกร่อง ทุกการกินหาร่อง
ขยับมาอีกเอา
อยู่ แบบนี้ร่องเรา
ขยับเอาให้น็อตมาชนเออนั่นละนั่นละ
เออ เออ มันเป็นไหนผมไปเฮ็ดอย่างนี้ตามมันเหรออยู่ว่าให้ติดที่เบรกเอาเนี่ย นี่แหละ นี่แหละก็ดี ต้นมันเป็นหุ่นก็มีแล้วมันยามันหลายยังไงมันไถเอาโลด ก็ตัดหญ้าอยู่แบบ น้องอยู่ ดีคือตัว บ่แม่นอันเป็นสมุดขายดอกผมบอก เอาเรื่องไปเลยสมุดจะอยู่ว่า เดี๋ยวจะไปย่างเลย ตีดินไปท่าบ่งดีเลย
บ่ลง อืม อืมลงดูอ่ะ อืม อืมเอาเดี๋ยว นี่ นี่เลี้ยงมาทางนี้เออ เอา เอาเอาถืออันนี้เสียไป
ผมหายายครับ
เนี่ย
ไปบอกให้บอกคนไปเบิ่งเป็นมองตัวโยงเลยว่าต้อง
ติ๊กอ่ะ อัดอยู่ดิ
เออลองครับดูอ่ะ ปล่อยมือเลยท่าน
โอ้ เอาลง เงี้ยมันเอียงโคตรติ๊ก ติ๊กมันเอียงมันต้องเอามาทางนี้ เอานี่มาทางนี้
เอาได้
เบิ่งกันมันเออมันมันถึงเออนั่นแหละเออมันขัดมือเอาออก อีกวะเอาอีกวะ
เอาอีกวะ
ถามฟังให้บ่ คืนแล้วบ่ได้ไอ้เก่ง เป็นกระแสด้าเล่นบ่ ถามแบบ เอาออกไปอีก แสดงว่าตรงติ
โอเคโอเคผ่าน ถือว่าผ่านแล้วเยี่ยม โอเคนะครับตอนนี้ก็เทที่เยอะนะครับใส่ไม่ได้